นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับเป็นบ่วงผีเสื้อก็คลิปนี้จะเป็นบ่วงดักไก่แบบเดี่ยวนะครับแบบเดี่ยว31บ่วงนะครับมาดูกันนะครับผม นะครับคุณลูกค้า นี่จะเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับบ่วงเดี่ยวนะครับ บ่วงเดี่ยวนะครับ บ่วงเดี่ยวนะครับผมจะมี ชุด31หลักกับชุด15หลักนะครับของที่สต็อกไว้ที่ร้านนะครับผม นะชุด15หลักกับชุด31หลักนะครับผม ดูนะครับงานผลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของบ่วงเลยนะครับผมนะครับ ความยาวของหลักนะครับความยาวของหลัก7นิ้วนะครับ6นิ้ว5ถึง7นิ้วเลยนะครับตัวนี้ นะครับ หลักเหล็กนะครับหลักเหล็กขาวนะครับลูกค้าดูนะครับ งานผลักนะครับคุณลูกค้างานผลักนะครับ งานผลัก เกลียวนะครับเกลียว นะครับผมแล้วก็ห่วงที่ใช้นะห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับคุณลูกค้า ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับผมนะครับห่วงทองเหลืองนะครับ ตัว S นะครับตัว S นะฮะ N นะครับสำหรับสาย N นะเบอร์70นะสำหรับสาย N เบอร์70นะเป็นสีใบไม้แห้งกับสีดำนะครับจะมีสีดำกับสีใบไม้แห้งนะสองสีนะครับที่สต็อกไว้นะครับผม นี่ก็จะเป็นสี ใบไม้แห้งแล้วก็สีดำนะครับสองสีนะครับคุณลูกค้า แบบเกลียวนะครับมีตัวล็อกนะงานสวยชัดเจนนะพร้อมรังเก็บเลยนะครับผมพร้อมรังเก็บเลยนะครับคุณลูกค้า นะครับพร้อมรังเก็บเลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมอะไรจะมีทุกอย่างนะพร้อมพวกหลักปักไก่อะไรพวกนี้นะครับตอดไก่ นะตอดไก่อะไรก็จะมีหมดนะครับผมนะครับสำหรับใครที่ตามหานะครับผม นะสำหรับใครที่อยากได้บ่วง เป็นบ่วง เดี่ยวนะครับผมบ่วงเดี่ยวของไก่ นะครับให้ติดต่อมานะครับติดต่อมาที่ร้านผมได้เลย นะครับของมีพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้ลูกค้าไม่ต้องโอนมาก็ได้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องโอนมานะครับ จ่ายเงินปลายทางได้เลยนะครับใครที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับผม นะรับรองรับประกันอยู่แล้วนะครับของที่ร้านนะครับถ้ามีปัญหาตีกลับมาได้เลยนะครับผมส่งของใหม่ไปเลยนะครับมีตัวล็อก ผมกล้ารับประกันเลยนะครับผมกล้ารับประกันนะครับ 99% เลยนะครับผมนะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครอยากลองใช้นะครับใครอยากลองใช้ว่าหมานไม่หมานนะลูกค้า นะโทรมาสั่งได้เลยนะครับ ของมีสต็อกนะของมีสต็อกนะครับผม มีพร้อมส่งของมีเยอะจริงๆนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมเอาลงเฉพาะแค่ส่วนหนึ่งนะครับในกล่องแล้วก็ให้ลูกค้าได้มาชมกันนะครับผม นะให้ลูกค้าได้มาชมกันนะครับโอเค วันนี้ผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้า ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ